นะคะกังหันที่พิมพ์ใส่ เป็นแหวนเป็นกำไลเป็นจี้เดี๋ยวค่อยๆเล่าให้ฟังเพราะล่าสุดพิมพ์เพิ่งมาขอบ้านกับองค์ปู่มาไม่ต้องเชื่อพิมพ์สิ่งที่พิมพ์จะเล่าให้ฟังทุกท่านใช้วิจารณญาณของท่านเองนะคะแต่พิมพ์มาขอองค์ปู่ พิมพ์ได้บ้านมาหลังนึงแต่เรื่องบ้านเดี๋ยวพิมพ์ให้เล่าให้ฟังว่าทำไมพิมพ์ถึงมั่นใจว่าพิมพ์ได้บ้านมาจากองค์ท่าน ท่านจะมีสัญลักษณ์เป็นกังหันกังหันสี่ใบพัดติดที่รถนำทัพของท่านก่อนที่ท่านจะออกรบค่ะนะคะซึ่งสัญลักษณ์นี้เป็นขวัญกำลังใจให้กับนักรบในกองทัพเพราะเชื่อว่าจะนำพาชัยชนะเข้ามาสู่กองทัพและทุกครั้งที่ทัพแชกงออกไปปราบข้าศึกศัตรูก็ไม่เคยพ่ายแพ้เลยค่ะท่านจะมีอาวุธประจำกายเรียกว่าดาบไร้พ่ายเพราะฉะนั้นเดี๋ยวตอนที่เราไปไหว้ขอพรองค์ท่านเราจะเห็นองค์ท่านยืนเด่นมากโอ้สีทอง ใครได้ไปจ้องตาองค์ท่านพิมพ์เชื่อว่าในที่นี้หลายๆคนคนที่ท่านเลือกจะได้รับพลังงานบางอย่างจากท่านแน่นอน นะทุกครั้งที่พิมพ์ไปยืนพิมพ์จะใจสั่นพิมพ์น้ำตาไหลรู้สึกตื้นตันมาหมดเลยอารมณ์นะคะโดยเฉพาะการมาทำพิธีครั้งนี้เรามาทำพิธีกับคนที่มีความรู้นะคะเชื่อได้ว่าทุกคนในที่นี้จะประสบความสำเร็จแน่นอนท่านถือดาบไว้ ท่านถือดาบไว้นะคะเรียกว่าดาบไร้พ่ายประวัติของท่านเนี่ยท่านอารักขาองค์จักรพรรดิองค์สุดท้ายของราชวงศ์ซ่งซึ่งตอนนั้นแค่หกชันษาให้รอดพ้นจากกองทัพของมองโกซึ่งมองโกกองทัพเขายิ่งใหญ่เกรียงไกรมาก นะคะก็รอดพ้นจากการปล้น ตรงนั้นนะคะออกล่าอาณานิคมเนาะท่านจึงเป็นนักรบแห่งการปกป้องคุ้มครองแต่คนชอบมาขอพรท่านในเรื่องของโชคลาภโดยเฉพาะคนไทยแล้วกลับไปก็สมหวังอย่างที่บอกค่ะแต่คนที่สมหวังสมความปรารถนาขอแล้วมุ่งมั่นตั้งใจทำแต่การอธิษฐานขอพรที่สำคัญทุกท่านอันนี้ตั้งใจเลยเนาะตรงนี้ด้านหน้าจะมีชุดไหว้ขายให้มากับไกด์เราจะซื้อได้ราคาถูกกว่านักท่องเที่ยวที่มาเองเพราะเราได้สิทธิ์หลายๆอย่างเพราะเรามากับไกด์มากับการท่องเที่ยว Hong Kong โอ้ยอีกหนึ่งคนอาหยาดค่ะด้านหลังเสียงตบมืออาหยาดหน่อยลืมแนะนำอาเสียงตบมือหน่อยค่ะ เขาเป็นช่างภาพของการท่องเที่ยว Hong Kong นะคะทุกคนค่ะเอ๊ะหน้าแปลกๆมาใครวะคนนี้ อ่ะ หน้าที่ของเขาคือมาตามเราเพื่อมาถ่ายรูปกลับไปเป็นที่ระทึก หน้าที่ของเราคือยิ้มสวยๆโพสท่าเก๋ๆให้เขาถ่ายรูปค่ะทุกท่านค่ะให้เขาทำหน้าที่ของเขาไปเนาะรูปทุกรูปเขาจะมาให้เราดูซึ่งถ้าชอบถูกใจเราค่อยซื้ออุดหนุนไปนะคะเพราะว่ารายได้ส่วนหนึ่งก็ไปเข้าการท่องเที่ยวของ Hong Kong นะคะเป็นการร่วมกันทำบุญไม่ชอบไม่ถูกใจไม่ต้องซื้อนะจะไม่มีการบังคับขาย เออรูปที่เหลือก็แค่ติดไว้รอบรถแค่นี้เองอ่านะคะก็คือให้ความร่วมมือยิ้มสวยๆนะคะทุกท่านคะไม่ใช่แฟนไม่ใช่กิ๊กพิมพ์เนาะเห็นแบบนี้เขาก็เลือกเหมือนกัน <laughs> นะคะหน้าวัดซื้อชุดไหว้เนาะราคาหกสิบเหรียญอันนี้คือราคาเริ่มต้นมากับไกด์แต่ถ้าเกิดเรา เขามาเองไม่ได้มากับไกด์เป็นนักท่องเที่ยวเก้าสิบเหรียญชุดนี้เพราะฉะนั้นจุดที่พิมพ์บอกเท่านั้นนะคะที่ซื้อได้ราคานี้เพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาแยกไม่ออกคนไหนมากับไกด์หรือคนไหนมาเองนึกออกไหมคะเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะมีการทำพิธีหมุนกังหันที่วัดนี้ค่ะ คน Hong Kong ช่วงตรุษจีนเป็นช่วงที่ฤกษ์งามยามดีของเขา เพราะว่าเป็นวันเริ่มต้นปีใหม่ คน Hong Kong จะมาทำแม่แป๊บนึงนะ คน Hong Kong จะมาทำพิธีหมุนกังหันกันที่นี่เป็นล้าน เป็นแสน เป็นหมื่นต่อวัน มหาศาลมากทุกคน พิมพ์เคยมารอที่จะเข้าประตูวัดเนี่ยสองชั่วโมงช่วงตรุษจีนนะคะ คือเชื่อกันว่าใครที่ได้มาทำพิธีหมุนกังหันที่นี่หมุนกังหันกลับทิศชีวิตเปลี่ยนค่ะ และในแต่ละขั้นตอนพิมพ์จะอธิบายให้ฟังแต่เนื่องจากสมาชิกเราเยอะเพราะฉะนั้นช่วงที่พิมพ์อธิบายทุกท่านต้องตั้งใจฟังตอนนั้นเพราะพิมพ์ไม่สามารถที่จะไปเดินบอกทีละคนทีละคนแบบนี้ได้นะคะ โอเคไหมคะทุกคนอ่ะของไม่จำเป็นเราเอาวางไว้บนรถนะจ๊ะเราของมีค่าติดตัวไปแค่นั้นเนาะอ่ะเชิญค่ะทุกท่านเชิญเลยจ้า อ่ะแจ้งอีกอย่างหนึ่งนะคะทุกท่านคะในส่วนของเครื่องรางของขลังที่ขายอยู่หน้าวัดเนี่ยทุกท่านมากับไกด์ถ้าสนใจชิ้นไหนอยากได้นะคะ ทุกท่านมาสั่งกับพิมพ์ได้ได้ราคาพิเศษถูกกว่าหน้าวัด เพราะว่าพิมพ์ได้โควต้าจากทางวัดเนาะส่วนในเรื่องของตัวอย่างเครื่องรางใดๆเดี๋ยวพิมพ์จะเอามาให้ดูอีกทีนึงนะจ๊ะเชิญเลยค่ะ
เอานี่ เอาเอาเอาแน่
ลุกมา ถอยไป
อาจารย์อาจารย์ อย่าแย่งของเขานะ ใคร